ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดี วันนี้ก็คุณยายช่วง 10 โมงกว่านะครับ ให้บดอาหารนะครับ หญ้าเนเปียกับต้นอ้อยที่ทาง FC ที่ช่วยเหลือมานะครับ ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ อ้อยครับที่ปลูกผ้าสแลมเขียวนะครับ ก็เหลือน้อยแล้ว ก็น่าจะไม่มีที่เอาอีกนะครับ ก็ไม่จะรู้ว่าควานเขียวครับ ที่เขาเคยโทรศัพท์ให้ไปเอานะครับ พวกช้างตกงานนะครับ ฉะนั้น นี่ก็คุณยายก็ได้กินหญ้าบดของหญ้าเนเปียที่ตัดมาจากสวนตัวเองนะครับ ก็ปลูกไปหลายเดือนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วครับ ท่านใดที่จิตเมตตาสงสารนะครับ ให้กับคุณยายจะมีอาหารที่จะช่วยเหลือนะครับ ช่วยคอมเมนต์มานะครับ ช่วยติดตามครับ กดติดตาม กดไลค์ ซับสไครบ์ตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ท่าน FC ผู้ที่ใจดีต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามมาโดยตลอด ก็ขอให้ท่าน FC จงเจริญรุ่งเรือง มีความมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ วันนี้ก็คุณยายทองพูนที่ได้ <coughs> ที่เช้านี้ยังไม่ได้ลงอาบน้ำเพราะท้องฟ้าครึ้มๆอยู่ อากาศก็อบอ้าวนะครับ ก็ท่านคุณแม่ใจดี ท่านผู้ใหญ่ใจดี ท่าน FC ที่ใจบุญใจกุศลที่จะมีความช่วยเหลือกับคุณยายมา อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ที่ท่านให้คะแนนมากับคุณแม่ที่ใจดีนะครับ ส่วนกล้วยครับ ผมกำลังไปซื้อกล้วยดิบเขานะครับ พอหากล้วยสุกมันแพงมากครับ พอปัจจัยมีน้อยก็ต้องให้มาบ่มไว้ก่อนนะครับ ซื้อแถวบ้านนะครับ เป็นเครือนะครับ เครือละ 300 ก็มีครับ 400 ก็มีนะครับ แล้วแต่เครือเล็กเครือใหญ่นะครับ ก็ฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องมาบ่มให้มันสุกก่อนนะครับ เพราะคุณยายกินกล้วยดิบไม่ได้ วันนี้ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณที่คุณแม่ที่ใจดีที่ช่วยเป็นสะพานบุญมาครับ กับคุณยายทองพูนใจดี นี่ก็สักวันหนึ่งผมก็จะทำ เล่นคลิป ไลฟ์สดนะครับ จะขายกล้วย ก็จะได้เห็นนะครับ ในคลิปนี้ก็อีกไม่กี่วันนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากครับที่ท่าน คุณแม่ที่แนะนำมา เพื่อให้เป็นกำลังใจ กับควานและคุณแม่ทองพูนใจดี อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ก็คุณแม่ทองพูนก็จะกินอย่างนี้ไปก่อนนะครับ กว่าจะได้กล้วยสุกมากินนะครับ ต้องรอนะครับ อันนี้ก็ขอบพระคุณที่คุณอ้วนครับ คุมทรัพย์นะครับ แต่คุณเขียวนี่ควานเขียวก็หายตอมไปเลยครับ ไม่เคยโทรมา อันนี้ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ว่าจะมีต้นอ้อยต้นอะไรจะได้ไปค้นเอากับเขา ก็ เงียบไปเลยครับ ไม่รู้ได้ไม่ได้นะครับ วันนี้ก็ผมจะ แวะไปดูแถว วังทะลุเขาทำยังไง เขามีอะไร จะไปดูเขานะครับ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะไปดู ว่าเขาทำแบบไหนเขาไลฟ์สดแบบไหนนะครับ กับผมก็ คุณยายจะเดินไปไม่ไหวนะครับ ก็ห่างจากนี้ไปประมาณ 3 กิโลเกือบ 4 กิโลนะครับ น่าจะ 4 กิโลแล้วครับ จากบ้านยางไปนะครับ ก็ไกลพอสมควรนะครับ นี่ก็ต้องขอขอบพระคุณมากครับ ขอแค่นี้สวัสดีครับ ไปก่อนนะครับ